สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่เมื่อคืนก็ค่อนข้างพลิกล็อกเลยนะครับตายไปสองเข้าแค่ตัวเดียวนะฮะบินแรกเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เปิดบ้านชนะพลีมัธนะครับสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เราไปเซาท์แฮมป์ตันต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผลสรุปบินนี้ตายนะครับบินที่สองเป็นนาโปลีนะครับที่เปิดบ้านเสมอมอนซ่าศูนย์ต่อศูนย์คู่นี้เราไปต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับผลสรุปบินนี้บวกเต็มนะครับและบินที่สามเป็นฟิออเรนติน่านะครับที่เปิดบ้านชนะโตริโน่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้เราไปโตริโน่รองปอปอนะครับผลสรุปบินนี้ตายนะสรุปผลงานบอลเต็ง วี พี สามคู่วันนี้ก็ขาดทุนนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอแก้กันใหม่นะครับสี่คู่คัดเน้นๆครับแต่สำหรับผลงานโดยรวมของราชันบอลเต็งนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังทำกำไรกันต่อเนื่องนะตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็รออีกแค่วันเดียวก็จะเข้าสู่วันสิ้นปีกันแล้วนะครับบอลเต็งวันนี้ก็จัดมาสี่คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับโดยบอลวันเสาร์นี้นะครับก็มีพรีเมียร์ลีกนะครับกับกัลโช่เซเรียอาลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็หยิบมาสี่คู่นะครับวันนี้จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามคู่และก็ปิดท้ายกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่แรกจะเป็นลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านพบเชลซีคู่ที่สองแมนซิตี้เปิดบ้านพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่สามน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับเปิดบ้านพบแมนยูไนเต็ดและคู่ที่สี่ยูเวนตุสเปิดบ้านพบ เอ เอส โรม่าไปกันที่คู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างลูตันทาวน์นะครับเปิดสนามเคนนิเวิร์ธโรดต้อนรับกันมาเยือนเชลซีครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอันดับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับลูตันอยู่อันดับที่สิบแปดลงเล่นไปสิบแปดนัดครับชนะสี่เสมอสามแพ้ไปอีกสิบเอ็ดเก็บได้สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปเก้านัดชนะสองเสมอสองและแพ้ห้าส่วนเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่สิบลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปแปดเก็บได้ยี่สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนเล่นไปเก้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงห้าเข้าอยู่ที่ สามสิบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับสถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกัน สาม ครั้งเชลซีชนะได้ทั้ง สาม ครั้งเลยนะครับเกมล่าสุดเชลซีเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์สามต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านลูตันทาวน์นะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับลูตันทาวน์เปิดบ้านแพ้เชลซีสองต่อสามในส่วนของอัตราการทำเงินก็แบ่งกันทำกำไรไปคนละหนึ่งครั้งและก็เจ้าไปหนึ่งและสามนัดที่เจอกันนะครับคู่นี้ไม่เคยออกต่ำเลยฮะฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการของลูตันทาวน์ชนะสามเสมอสองแพ้ห้าเข้าวินไปแปดจบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดบุกชนะเชฟฟิลด์สองต่อสามส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อสองและเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลนะครับสามต่อสี่ส่วนทางด้านเชลซีนั้นสิบนัดล่าสุดรวมทุติการชนะสี่เสมอสองแพ้สี่เข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้วูฟแฮมตันสองต่อหนึ่งบุกแพ้เอเวอร์ตันสองต่อศูนย์และบุกแพ้แมนยูไนเต็ดนะครับสองต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับลูตันทาวน์ยิงสิบห้าเสียสิบเก้าผลต่างลบสี่เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมส่วนเชลซียิงสิบเก้าเสียสิบเก้าผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านลูตันนะครับยังคงขาดสี่แนวรับอย่างแดเนียลพอสริสเบิร์กทอมล็อกเยอร์และรายล่าสุดอย่างอิซากาโบเร่ส่วนในรายของจอร์แดนคลาร์กที่มีอาการป่วยและไม่มีชื่อในเกมที่ผ่านมายังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับจากผลงานยอดเยี่ยมในสองเกมหลังสุดนะครับจะทำให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักซึ่งนำทัพมาโดยคู่กลางอย่างอันเบิร์ตแซมบี้โลกองกาและลอสบาคีอดีตนักเตะเก่าของเชลซีนะฮะขณะที่แนวรุกมีแอนดรอสทาวเซนเจคอบบราวน์และคาตันมอริสนะครับเป็นตัวความหวังในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนเชลซีนะครับยังต้องรอทดสอบความฟิตของมิโคโรโมดิกที่มีอาการเจ็บเล็กน้อยในเกมที่ผ่านมาเช่นเดียวกับสองมิดฟิลด์อย่างเอนโซ ฟ r นันเดสและเลสลี่อูโกชุวูแต่อย่างไรก็ดีนะครับราฮิมสเตอร์ลิงกับโคพาเมอร์จะพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกในแนวรุกซึ่งเกมนี้ทั้งสเตอร์ลิงและพาเมอร์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีโดยที่ทั้งคู่จะประจำการริมเส้นทั้งสองข้างโดยมีคริสโตเฟอร์เอ็นคูรับบทเป็นเพย์เมเกอร์อยู่ด้านหลังกองหน้าตัวเป้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันโดยมีอามาโดโบยาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เชลซีนะครับบุกต่อหนึ่งลูกราคาสองลูกครบครึ่งอัตราค่าน้ำผลตอบแทนครับลูตันชนะจ่ายหนึ่งเท่าและเชลซีชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สามลูกราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ลูตันชนะจ่าย ห้าจุดสาม เท่าเชลซีชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าหนึ่ง และถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสองหก ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับราคาที่เปิดมาครึ่งกบลูกนะครับลูตันถ้าเปิดบ้านรองราคานี้ห้านัดล่าสุดทำเงินได้สามครั้งส่วนเชลซีถ้าบุกไปต่อครึ่งกบลูกนะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้สองครั้งสูงในเรทสองลูกครึ่งกบสามนะครับลูตันเปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงสามครั้งส่วนเชลซีนะครับสูงสองลูกครึ่งกบสามบุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงสามครั้งเช่นกันครับเจ้าบ้านลูตันนั้นแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเล่นในบ้านนะครับซึ่งเหล่าบรรดาทีมใหญ่ที่ออกมาเยือนสนามแห่งนี้นะครับล้วนแต่ต้องเจอความอึดอัดตลอดเก้าสิบนาทีเลยนะฮะและเกมนี้ก็เชื่อว่าเชลซีก็ต้องเจอเช่นกันครับซึ่งแมตช์นี้ไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาแน่นอนครับเพราะเจ้าบ้านลูตันกำลังมานะครับหลังคว้าชัยรวดสองนัดท้ายในลีกในช่วงคริสต์มาสและตบได้ทั้งนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์และบุกเชือดเชฟฟิลด์สามประตูต่อส อง น่าจะเรียกขวัญกำลังใจกลับมาสู่ทีมได้มากพอสมควรกับเส้นทางลุ้นหนีตายหลังจากนี้ฮะส่วนทางกับทีมเยือนเชลซีนะครับที่แม้จะแบกเรทไว้บนบ่าประมาณหนึ่งแต่ด้วยศักยภาพและความมั่นใจรวมไปถึงปัญหาตัวเล่นที่รุมเร้าเข้ามาไม่ขาดสายทำให้ฟอร์มที่ควรจะนิ่งกับแกว่งเอาแน่เอานอนลำบากครับยิ่งมาเจอกับบอลสไตล์รับลึกและโต้กลับกับทริปนอกรังที่พังไม่เป็นท่ายังบ่อยดูทรงแล้ววันนี้ไม่น่าปิดจ็อบได้ครับแนะนำว่าฝั่งรองนะครับประคองสกอร์รอรับทรัพย์ครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้ครับขอรองลูตันทาวน์นะครับในเลทหนึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกันสองต่อสองจัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สองเรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่สี่ลงเล่นไปสิบแปดนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ไปอีกสามเก็บได้สามสิบเจ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปแปดนัดชนะห้าเสมอสามไม่เคยแพ้ใครส่วนเชฟยูตอนนี้บวยนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปสิบสี่เก็บได้เก้าแต้มเข้าเหลือเพียงแค่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนเกมเยือนเล่นไปเก้านัดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้เจ็ดสกอร์อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแมนซิตี้ชนะรวดทั้งห้าครั้งเลยนะครับเกมล่าสุดเชฟยูเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเชฟยูสามต่อศูนย์ในส่วนของอัตราการทำเงินจะเป็นเชฟยูนะครับที่ทำได้ดีกว่าแมนซิตี้ชนะไปห้าครั้งกินตังไปได้แค่ครั้งเดียวส่วนเชฟยูนั้นกินแมนซิตี้ไปได้สี่ครั้งและห้านัดล่าสุดที่เจอกันคู่นี้นะครับไม่เคยออกสูงเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการของแมนซิตี้นะครับชนะหกเสมอสามแพ้เกมเดียวเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดบุกไปชนะเอเวอร์ตันหนึ่งต่อสามส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซสองต่อสองเปิดบ้านเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์สามต่อสามและก็ในศึก ยู ซี แอล นะครับเปิดบ้านชนะอาร์บีไลป์ซิกสามต่อสองส่วนเชฟยูนั้นสิบนัดล่าสุดรวมทุติการชนะสองเสมอสองแพ้หกเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์สามต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปเสมอแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อหนึ่งบุกแพ้เชลซีสองต่อศูนย์และบุกแพ้เบอร์ลี่นะครับห้าต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับแมนซิตี้ยิงยี่สิบสี่เสียสิบสามผลต่างบวกสิบเอ็ดเฉลี่ยได้ สองจุดสี่ ลูกต่อเกมส่วนเชฟยูยิงแปดเสียยี่สิบสามผลต่างลบสิบห้าเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับนอกจากจะเสียเควินเดอบรอยน์กับเจเรมี่โดกูและเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยังต้องรอทดสอบความฟิตในเกมที่ผ่านมาเกมนี้ซิตี้ยังต้องเสียจอห์นสโตนไปจากอาการบาดเจ็บอีกหนึ่งรายและน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับขณะที่รูเบนดิอาสมีอาการป่วยต้องรอทดสอบความฟิตอีกครั้งซึ่งหากดิอาสไม่พร้อมนะครับจะทำให้มานูเอลอาคันจีจับคู่กับยัสโกกวาดิโอในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟโดยมีไคลวอลเกอร์กับนาธานเก้เป็นแบ็คทั้งสองข้างขณะที่แนวรุกยังนำทัพมาโดยฟิลโฟเดนไบดาโดซิวาแจ็คกิริสและศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างจูเลียนอัลวาเรสส่วนเชฟยูนะครับนอกจากรายชื่อตัวผู้เล่นเจ็บแล้วนะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานอานิลอาเมดฮอสเซสและกุสตาโวฮาเมอร์นะครับที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบห้าใบ ขณะที่เจมส์แม็กอาร์ตี้ก็หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับเนื่องจากติดสัญญาการยืมตัวจากแมนซิตี้คาดว่าเกมนี้เชฟยูจะกลับมาเล่นหลังสามอีกครั้งโดยวางจอสบันด็อกแจ็คโรบินสันและออสตันทัสตี้เป็น back three ขณะที่แนวรุกมีคาเมลอนอาร์เชอร์และอันเดรบุ๊กนะครับจะคอยทำเกมอยู่ด้านหลังโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาได้ให้แมนซิตี้นะครับต่อสองลูกครึ่งครบสามราคาสอง สองลูกครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของแมนซิตี้ตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และเชฟยูชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่สามลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สามลูกครึ่งครบสี่ครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาได้ให้แมนซิตี้ชนะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เชฟยูชนะจ่าย สิบเก้าจุดสาม เท่าและถ้าเสมอกันจ่าย สิบจุดหกสี่ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังแมนซิตี้ถ้าเปิดบ้านต่อสองลูกครึ่งครบสามนะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้แค่ครั้งเดียวส่วนเชฟยูยังไม่เคยบุกไปรองราคานี้นะสูงในเดสามลูกครึ่งครบสี่นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงไปสองครั้งส่วนเชฟยูนะครับสูงสามลูกครึ่งครบสี่บุกไปเจอราคานี้ครั้งเดียวออกต่ำนะฮะถึงแม้ว่าสภาพทีมอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่แมนซิตี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับคุณภาพและกำลังมีความมั่นใจที่อยู่ในระดับสูงซึ่งสวนทางกับเชฟยูนะครับที่เพิ่งเปิดบ้านพ่ายต่อลูตันทาวน์มาหมาดๆดังนั้นเกมนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าจะเปิดบ้านถล่มดาบคู่ไปได้แบบสบายครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอต่อแมนซิตี้นะครับในเลทสองครึ่งกรุ๊ปสามครับฟันธงแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเชฟยูสี่ประตูต่อศูนย์จัดไปครับไปกันที่คู่ที่สามเรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับเปิดเดอะซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับฟอเรสต์อยู่อันดับที่สิบหกลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปอีกสิบเก็บได้สิบเจ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปเก้านัดชนะสองเสมอสามและแพ้สี่ส่วนแมนยูตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้ไปแปดเก็บได้สามสิบเอ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนเล่นไปเก้านัดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้สี่สกอร์อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแมนยูชนะรวดทั้งห้าเกมเลยนะครับเกมล่าสุดแมนยูเปิดบ้านชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ สามต่อสองส่วนเกมล่าสุดเดอะซิตี้กราวด์นะครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้แมนยูศูนย์ต่อสองในส่วนของอัตราการทำเงินก็เป็นแมนยูนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะห้าครั้งกินตังฟอเรสต์ไปได้สี่ครั้งและห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับออกสูงสองครั้งออกต่ำสองครั้งนะครับแล้วก็เจ้าไปหนึ่งฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมด้วยการของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดบุกไปชนะนิวคาสเซิลหนึ่งต่อสามส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธสามต่อสองเปิดบ้านแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ต่อสองและเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันนะครับศูนย์ต่อหนึ่งซึ่งเป็นการแพ้ในบ้านมาสี่นัดติดเลยนะครับส่วนแมนยูนั้นสิบนัดล่าสุดรวมทุติการชนะสี่เสมอสองแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าสามต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮมสองต่อศูนย์บุกเสมอลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์และบุกแพ้นิวคาสเซิลนะครับหนึ่งต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ยิงสิบสองเสียยี่สิบสองผลต่างลบสิบเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมส่วนแมนยูยิงสิบสองเสียสิบสามผลต่างลบหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม ความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ครับยังคงขาดไตโวนิยี่ฟิลิเป้และแซสอริเย่ที่มีการบาดเจ็บและน่าจะกลับมาในปีหน้าเลยนะเช่นเดียวกับอิบราฮิมซานการเร่ที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบห้าใบเมื่อไม่มีซานการเร่ที่ติดโทษแบนนะครับจะทำให้ไรอันเยสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับดานิโลในแดนกลางโดยมีแอนโทนีอีลังกามอร์แกนกิฟไว้และคาลัมฮัสซันโอดอยคอยปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังคริสวูดที่เพิ่งทำแพทริกในเกมที่ผ่านมานะฮะส่วนทางด้านแมนยูเกมนี้ลุคชอนะครับกับโซเฟียอาราบัตที่ไม่มีชื่อในเกมที่ผ่านมายังต้องรอทดสอบความฟิตหลังทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อมนะฮะเช่นเดียวกับในรายของอองโตนี่มาซิยาวก็มีสิทธิ์ลุ้นกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองเช่นกันหลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการป่วยนะฮะจากผลงานอันยอดเยี่ยมในเกมที่ผ่านมานะครับจะทำให้เอริกเทนฮากไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงซึ่งจะนำทัพมาโดยคู่กลางอย่างคอบบี้ไมนูที่จะจับคู่กับคริสเตียนอีเล็กเซนขณะที่แนวรุกมีบรูโน่เฟอร์นันเดสครับคอยปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังอาเลอันโดกานาโชมาคาสแรดฟอร์ดและลาสมุสฮอยลุนสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นั้นเปิดมาราคาแรกให้แมนยูนะครับบุกต่อปอราคาสองครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับตอนนี้ฟอเรสชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า และแมนยูชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าหก ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งกบสามราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนนั้นราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นอตติงแฮม ฟอเรสต์ชนะจ่าย สองจุดเก้าหก แมนยูชนะจ่าย สองจุดหนึ่งเจ็ด และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้า เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนอตติงแฮม ฟอเรสต์ถ้าเปิดบ้านรองปอปอนะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้สามครั้งส่วนแมนยูถ้าบุกไปต่อปอห้านัดล่าสุดทำเงินได้สองครั้งสูงในเรทสองลูกครึ่งกบสามนะครับนอตติงแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงสองครั้งส่วนแมนยูนะครับสูงสองลูกครึ่งกบสามบุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงครั้งเดียวครับเกมนี้ทั้งสองทีมนะครับต่างได้รับความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้งหลังปลดล็อกเก็บชัยชนะได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นเกมนี้ทั้งคู่น่าจะสู้กันได้สนุกสูสีครับอย่างไรก็ดีนะครับสถิติในบ้านที่ไม่ดีนักของฟอเรสต์ผนวกกับความคึกคะนองของผู้มาเยือนที่เพิ่งคว้าชัยมาได้แบบสุดดราม่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้ปีศาจแดงบุกมาเฉือนคว้าชัยไปได้ในเกมนี้ครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอต่อแมนยูนะครับในเรทปอปอครับฟันธงแมนยูบุกชนะนอตติ้งแฮม ฟอเรสต์สามประตูต่อสองจัดไปครับและคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้เราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสนะครับเปิดสนามอาริอันสเตเดียมต้อนรับกันมาเยือน เอ เอส โรม่าครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่สองลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดครับชนะสิบสองเสมอสี่แพ้เกมเดียวเก็บได้สี่สิบแต้มเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปแปดนัดชนะหกเสมอสองยังไม่แพ้ใครส่วนเอสโรม่าตอนนี้อยู่อันดับหกลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดครับชนะแปดเสมอสี่แพ้ไปห้าเก็บได้ยี่สิบแปดแต้มเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนเล่นไปแปดนัดชนะสองเสมอสองและแพ้สี่สกอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสถิติให้ตัวห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับยูเว่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปสามครั้ง เสมอกันหนึ่งครั้งและเอสโรมาชนะได้ครั้งเดียวเกมล่าสุดเอสโรมาเปิดบ้านแพ้ยูเวนตุสสามต่อสี่ส่วนเกมล่าสุดในบ้านยูเวนตุสครับเป็นยูเวนตุสที่เปิดบ้านชนะโรม่าหนึ่งต่อศูนย์ในส่วนของอัตราการทำเงินนะครับเป็นยูเวนตุสที่ทำได้ดีกว่าชนะไปสามครั้งกินตังได้ทุกครั้งเลยนะครับและห้านัดล่าสุดที่เจอกันของคู่นี้นะครับจบสูงไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของยูเวนตุสชนะแปดเสมอสองยังไม่แพ้ใครเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดบุกชนะโฟซิโนเน่หนึ่งต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะนาโปลีหนึ่งต่อศูนย์เปิดบ้านเสมออินเตอร์มิลานหนึ่งต่อหนึ่งและเปิดบ้านชนะกายาลี่นะครับสองต่อหนึ่งส่วนเอสโรมานั้นสิบนัดล่าสุดรวมทุกการชนะห้าเสมอสามแพ้สองเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนาโปลีสองต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้โบโลญญาสองต่อศูนย์บุกชนะซาโซโลหนึ่งต่อสองแล้วก็ได้ศึกยูโรป้านะครับบุกเสมอเซอร์เวสหนึ่งต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับยูเวนตุสยิงสิบสี่เสียห้าผลต่างบวกเก้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมส่วน เอ เอส โรม่ายิงสิบสี่เสียเก้าผลต่างบวกห้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเท่ากันครับในส่วนของความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านยูเวนตุสจะมีเรื่องกวนใจเล็กน้อยนะครับเนื่องจากจะหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างอันเดรียแคมเบียโซนะครับวิงแบ็กขวาที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้แมตช์นี้ทิโมธีเวอาร์จะได้ลงทำหน้าที่แทนนะส่วนข่าวดีก็คือเฟเดริโกเคียซ่านะครับแนวรุกตัวเก่งสลัดครับเดี้ยงทดสอบความฟิตผ่านพร้อมควงแขนกับดูซานวราโฮวิชในการจบสกอร์ในค่ำคืนนี้นะส่วนทางด้านโรม่าภาพรวมถือว่าดูดีเลยนะครับถึงแม้ว่าสภาพของทีมล่าสุดจะมีแข้งเดี้ยงระนาวถึงห้ารายจึงไม่แปลกเลยนะครับว่าทริปเยือนคราวนี้จะจัดทัพด้วยขุมกำลังชุดเดิมลงสนามด้วยการวางสเตฟานเอลชาราวีนะครับแข้งวัยสามสิบเอ็ดปีรับหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์ประจำทีมคอยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางโดยมีโรเมโลลูกากูดาวซัลโวประจำทีมที่ซัดไปแปดเมล็ดรับหน้าที่เป็นเดอะแบกตามเคยนะสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ยูเวนตุสกับต่อครึ่งลูกราคาสองปอปาโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของยูเวนตุสตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งสอง และโรม่าชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่สองลูกราคาสองอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งกับสองครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ยูเวนตุสชนะจ่าย สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอสโรม่าชนะจ่าย สามจุดหกแปด และถ้าเสมอกันจ่าย สองจุดเก้าห้า ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับยูเวนตุสถ้าเปิดบ้านต่อครึ่งลูกนะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้สี่ครั้งส่วนเอสโรม่านะครับถ้าบุกไปรองครึ่งลูกนะครับห้านัดล่าสุดก็ทำเงินได้สี่ครั้งเช่นกันสูงในเลทสองลูกนะครับยูเวนตุสเปิดบ้านเจอราคานี้สามครั้งออกสูงไปสองส่วนเอสโรม่านะครับส่งสองลูกบุกไปเจอราคานี้สามครั้งนะครับไม่เคยออกสูงครับออกต่ำไปหนึ่งแล้วก็เจ้าไปสองเกมนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ก่อนจะขึ้นปีใหม่นะครับแถมมีความสำคัญมากๆสำหรับทางด้านยูเวนตุสครับที่นัดนี้จะเป็นต้องชนะสถานเดียวเพื่อไล่บี้จ่าฝูงต่อไปครับซึ่งถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วถือว่ามีลุ้นเข้าวินสูงเลยแหละครับเนื่องจากสิบสองเกมในลีกยังไม่แพ้ใครแถมเป็นการได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าแมตช์นี้จ้องเก็บสามคะแนนสถานเดียวครับส่วนทางด้านโรม่าผู้มาเยือนนะครับฟอร์มการเล่นถือว่าไม่ได้แย่นะครับแต่สุดท้ายพอเอาผลงานไปเทียบกับคู่แข่งแล้วถือว่ายังเป็นรองเยอะอยู่ดีครับยิ่งเป็นทีมที่กำลังไล่บี้จ่าฝูงอีกด้วยนะครับมองดูแล้วถ้าไม่เค้นฟอร์มเทพออกมาจริงๆบอกเลยว่ารอดยากด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอต่อยูเวนตุสครับในเลทครึ่งลูกครับฟันธงยูเวนตุสเปิดบ้านชนะโรม่าสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ และก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เราก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกต่อนาโปลีนะครับครึ่งกับลูกคู่ที่สองต่ออินเตอร์มิลานครึ่งกับลูกคู่ที่สามต่อเซาท์แฮมป์ตันนะครับหนึ่งลูกครึ่งและคู่ที่สี่ต่อเลสเตอร์นะครับครึ่งกับลูกและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การนำข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ